คิดว่าจะไม่มีรายการลุกซะแล้ว ไอ้ตอนแรกกูจดลงโน้ตพี่ก็ดูปุ๊บแบบโอเวอร์โดสพวกกูใส่ชุดแบบโคได้โคพวกกูนั่งอยู่บนโลลิโคไอสัตว์ตะกูสับมามึงจะขัดตามึงอาจัดมาเดี๋ยวมึงหลับค่ะไอ้ทับดุม FFT กูแดกไป KFC แล้วกูอยากเป็นผมเช็ดตีนแล้วมึงลองเช็คทีมึงไม่ใช่พระเจ้าขอร้องอย่าห้าวกูแดกมึงเหมือนกับข้าวเพราะงั้นมึงอย่าห้าวแต่กูแรปด้วยบีทบูมแบปกูไอโชว์แป๊บแต่กูคิดแค่ตอนที่คิดแรปที่กูคิดแป๊บ มึงสนิทแม้ตอนที่คิดแต่ตอนโดนกูวิจารณ์ในยามวิกาลมึงลองคิดตามในการฟิปคำแล้วมึงคิดยังว่าคำกูมีเป็นลิขขอร้องอย่ากรีดตอนที่กูจี๊ดมันไม่มีวีดกูเล่าแต่เรื่องชีวิตให้พวกมึงคิด ถ้าผมผ่านไปเจอใครก็เบาเบาหน่อยนะพี่